สวัสดีครับพบกับรายการ Nightmare Freddy TS วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Agar.io อีกทีนะครับ ซึ่ง part นี้ผมจะเล่น part วันละ เริ่มกันเลย มา มา อย่า อย่าโอ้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 เอาแชทเอาเร็วเร็วเร็วเอาเย็บเร็วเอาไม่เลียวว่ะโอ้ไอที่ว่างๆก่อนโอ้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 ไม่ได้โอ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 ้ crap โอ้ crap ไออย่าอย่าโอ้ขอบคุณ thank you โอ้35ไข่อ่ะได้เขียนชื่อด้วยได้เขียนชื่อด้วยเอาอะไรเงี้ยเอาอะไรเงี้ยถึง use แล้วกัน1ชั่วโมงโอ้แทงชั่วโมงก็แล้วกัน1ใช้โอเค1ชั่วโมงโอ้290ได้ตายเถอะหนีไปไหนโอ้ไอตัวใหญ่ยาไปไกลเครื่องแข็งกินได้สบายปาดปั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 ดปาดแดงแดงอย่าตามหนูอย่าตามเรามาเอ้ยจัมโบ้เพิ่งรู้ตัวจะถามจริงเออใช้ใช่ไหมโอ้นั่นใหญ่ที่สุดมันคงกินเราหรอกไอ้นี่ซานต้าโอ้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 โดนตาโดนตาอย่ากินผมโอ้โอ้ยกินนั่นนั่นไงมันหลอกเรานี่หลอกบ้างถ้าได้ประมาณ30อาหารปั๊บกินปุ๊บเลยโอเคขอ30อินเดียคนอินเดียอินเดียคนอินเดีย โอ้ 39อยากจะยัง โอ้ อืม อืม เอ๊ะ หนึ่งตัว ได้ โอ้จัมโบ้อีกแล้ว สามชั้นโตสามจะบวกเกม ชั้น7แล้วเว้ย เอ๊ะโอ้โอเท่ากันไม่กินไม่ได้ ให้เอาให้ไหมให้ไหม โอ้ย ขอร้องอย่ามีตัวใหญ่เอ้ยตัวใหญ่เขียวอย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง64น่าไม่น่าจะไหว ไปก็คงไม่ได้อะไรหรอก คนไทยขอกินได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ทางซ้าย เอ้ยน้ำตาลตาม ตัวใหญ่นะเนี่ยเรา หยิบการ์ดแล้วเว้ย ไป ถ้ายิงไปนี่แบบ โอ้ โอ้โห กินทีเดียว 100 โอ้ แม่เจ้า แม่เจ้า เออ ได้เลเวล 6 แล้วเว้ย แย่ ได้เงินเพิ่ม โอเค โอเค ถ้าครั้งนี้ผมตาย ผมก็แพ้ จบคลิปเกมพาร์ทนี้นะ โอ้ นั่นไง โอเค เอาเป็นว่าจบแค่นี้นะครับ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เจอพรุ่งนี้ประมาณสักสองคลิปแล้วกันนะ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย